นี่มันทำ กินอะไร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
ให้ขนมเค้ก ต้นคนอื่นไม่ได้มา
อ๋อ ลุงเพชรจะไปนาป้าอรนะครับ หลานมาส่งนะครับหลานมาส่งนะครับรถ สามล้อมาส่งนะครับ น้องการ์ตูนน้องการ์ตูนไปไหน
เขาเรียกไปไหน
ฮะ ไปไหน
ไปนาป้าออนนะ
ไปนายายออนเหรอ ฮะ
ไปน้ำ
ไปนายายออน
ทีนี้ก็จะเล่นแต่น้ำ
ไปเล่นน้ำเหรอเล่นน้ำนายายออนเหรอ
เล่นน้ำเหรอ
ไปรถ ไปรถผักช่วย
ไป รถผักดีกว่าไหม
ยายออนหน่อยนะ
ได้ไปรถผักมันจะไปเหยียบผักมาอ่อนอะไร
ได้ เฮ้ย
แหลกที่รถชนหมา แหลกที่ขับรถชนหมา รถชน
สวยมากมากนะครับ
หน้าบ้านแม่หน้าบ้านตรงนั้นน่ะ
บรรยากาศดีมากเลย ครั้งแรกนะครับลุงเพชรนั่งสามล้อนะครั้งแรกเลยนะครับ
หน้าบ้านที่อยู่เกียวอ่ะที่มีต้นมะยมอ่ะ หน้าบ้านหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
หลานเป็นคนขับนะครับ
หน้าอนามัยอ่ะ
บรรยากาศทุ่งนาเนาะหน้าหนาว
แล้วสะบัด มีปะ ไม่มี
ไม่มีมี ไม่มีไม่มีไม่มี
เลย ไม่มี จะไปนู่นหรือไงเด็กดี
โอ้ย
ลุกได้แหละแล้วลุกได้แหละเด้อ เด้อเดียงดังกว่า
เบาๆเด้อเบาๆเด้อ
ไม่ได้ละ ออกตัวออกตัวนำซื้อจากซื้อไข่ออกตัว เนี่ยดูบ้านเขาดูเป็นรอยเลย ไข่เกือบแตกเลย
โอ้ย
เนี่ยตกรถเนี่ยดีนะมันเกาะทันอ่ะ
โอ หลานพาซิ่งนะครับวันนี้
ใช่ไม่เช้านี่แหละมาน้อง
ไปนาป้าออนนะ
ดูกิ๊บดิดูกิ๊บดิเป็นไงบ้างู
เดี๋ยวไปด
ถามกิ๊บดิ
สวนผักป้าออนหน่อย
ไม่ได้
ว่าจะเป็นยังไง
ไม่เป็นไร ก็แค่เป็นสิวเราก็ถลอกจาก กันให้ กันให้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โน่นไหนยาย
กันให้
ใครยายออนเหรอนะ โอ้ยายออนมารดต้นไม้ เปิดรั้วดิ
ลงก่อนก็ได้
ลงก่อน
มา
เข้าไปได้ไหมลูก
เข้าได้ลงก่อนก็ได้หรือว่าไง
ไป
อ้าวเข้ามา
ได้แค่นี้พี่
อ๋อจอย โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ โอเค
โอ้ยโอ้ยกูจะมีขวาน
โอ้ย
มานี่นะ ตัว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ เอ็งมาได้ทุกแบบเลย
เฮ้ย
มาได้ทุกแบบเลยน้องจินนี่ว่า
มันหลวมมันหลวม
ไม่มันมาแบบนี้มันเป็นกระจก
มันหลวม น็อตมันคลาย
มาถึงแล้วนะครับถึงที่นาป้าออนแล้ว ห้อยดางมันนี่เข้าทางใดล่ะ
ข้ามไปเลย
ฮะ
ข้าม
โอ้
ข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย โอ้ โอ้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 
หาไอ้นั่นน่ะ หาถุงอ่ะไปรับมะกอกลูกใจเหยียบผักยายนะมะกอกอ่ะมะกอกอ่ะน้องตูนครับน้องตูนน้องตูนน้องตูน
มาถึงที่นาป้าออนแล้วยายออนกำลังรถ เอ้า
ระวังเหยียบผักยายนะลูก ยายกำลังจะลดผักนะ
มาตั้งนาน
โอ้ยก็น้ำเนาะน้ำนี่แหละก็เกยน้ำนั่นสิละฮดน่ะ
น้ำมัน
มีแดดที่ไหนล่ะ
น้ำแดดมันหมดแล้วมันก็หยุดไหลแล้ว
มันหยุดไหลแล้วลูก
มาจังหวะกับแม่ แม่มาพอดีน้ำหยุดไหล
เอานะครับผักป้าออนนะครับเนี่ย
เนี่ยก็ลดไปเนี่ย
นี่ไง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ
เพราะว่าไม่ได้ลดแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลดด้วยสัน
ยายออนมันได้ลดหลายวันแล้ว
แล้วเด้
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลดเราไปบ้านข้อได้สัน เออ นี่ไง
โอ้กำลัง สวยเลยครับ
กำลังงาม
กำลังงามเลยเนี่ย
กำลังแตกหนอแตกแหนงออก
ผักนอนเลย
น้องตูน
ไอ้รุ่นเหยียบผักเจ้าอะไม่อ่อน
จิ๊บเป็นห้องเอ้ยเป็นจิ๊บ
อ่อน ดูไอ้การ์ตูนเหยียบผักเจ้า
อ๋อเหรอโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังล้มเอามา
ใส่รองเท้าใครมาดิ ดิ ใส่รองเท้าใครมา
โอ้แห้งหมดแล้วนี่ ไม่ได้ลดหลายมื้อแล้ว
ไม่ได้ลดเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานนี่ไปบ้านปู่ทวดได้
พักยังนี่
ปู่ทวด
ผักกระจองหมดนี่
ไหน
นี่
ผักกาดดอกผักกวางตุ้งนะผัก
โอ้ยหวานที่โพด
แมนมันต้อง
จีม
มันต้องย้อนออก
มันเลยกก มันเลยกกน้อยโอ้ ว่านที่กระดักกระดอพุ่นดอกนี่
ข่อยย่านมันบ่ออกข่อยก็เลยวานทีไง
อ๋อโอ้ยเบิ่งแม่พุ่นเนาะ
เออ
ตีมันอยู่มันกกมันก็น้อยอะเนาะ
แมน
ว่านห่างๆก็ได้ดอกเว้ย
ไปเอาอะไรมาถอนแล้วก็ไปกินเนี่ยได้เลยเนี่ยถอนกิน
นี่ก็ผักนะ เหยียบผักยายนะเหยียบ
ได้เว้ย
ได้เลย
ได้เนาะ
เออถอนเลย สิแหละไปเอาอะไรมาเอากระมังมาก็ได้เอามาใส่เนี่ยถอนเอาน่ะไปเร็วถอนเอาไปกินกับป่นกับแจ่ว
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ถอน
ไม่มีป่นวันนี้ไม่มีเจียว
เอา ก็ถอนไปทางรากเลยน่ะล้างแล้วก็ใส่จาน
เอากะละมังมาลูกเอากะละมัง
ฮะ
อย่าเอาไปเลย เขาไม่สั่ง
ทำไมไม่ต้องเอาไปล่ะเดี๋ยวไม่มีผักกินอีกเอ้า
เขาไม่สั่งอย่าเอาเลยเดี๋ยวเขาบ่น
ไปไปไปวิ่งเล่นไป
แค่นี้บ่แห้ง
ฮะ
โอ้มานี่เร็ว
แค่นี้บ่ผักเจ้า
ก็นี่แหละข้าวโพดก็ย่องนอกน้ำพุดี
อ๋อ
เมื่อข้าวโพดข้างนอกเราไม่ได้ล้อมกับเรือตะต่อ
ไก่กัด
ไก่จับซับเนาะ เออ กูพังมันว่าโอ้ยเป็นตะกี้คอยล้อมบ่ได้ล้อมพุ่นนะเฮานิ่งย่ามาตามหัวนะเพิ่นก็ว่าขอยเฮ็ดผิดแหละเออ
ท่าอยู่ได้
ฮะ ไม่ที่จริงอะเราทำถูกแล้วเราล้อมเอาที่ของเราน่ะนะกั้นรั้วนะ
อ๋อ
เออเพิ่นก็ว่าเฮ็ดผิดว่าซั่นเดสนะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดถูกบ่นั่นเห็นบ่ข้างนอกบ่ได้ล้อมนั่นมันเหลือแต่ยอดได้บ่นี่ไก่ยองได้ซั่น
ไหน
อ้าวดูน้องด้วยดูน้อง
อย่าทำน้องน้อง
ดูน้องด้วยทำอะไรให้น้องอะน่ะ
รองเท้าหลุด
ฮะ
ไอแหละทำน้องไม่ได้
อย่าทำให้น้องร้องอะน่ะ
มาดูผักป้าออนะครับ
ทำ
เร็วเร็ววิ่งมาเลย
ต้นหอม
ดูน้องมันทำเลยเนี่ย
หอมป้อม
มึงดูน้องมึงทำต้นเขานอน
หอมชีกับหอมป้อมเนาะ
ปล่อยมัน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 อย่า ปล่อยมันปล่อยมือแหละ
สิเลหาถุงไปเอามะกอกไปรัดมะกอกมาไป
นี่ชีลาวครับชีลาว
มะกอกไม่ได้รัด2 วันแล้วน่ะเต็มเลยนั่นน่ะ
ไปล้างตีนแล้วไปล้าง
นี่กระเทียมเหรอ
นี่ล้างตีนเนี่ยล้างตีนน้ำอยู่เนี่ย
กระเทียมเนาะ
เนี่ยล้างล้าง มาล้างนี่มาล้างนี่มาล้างนี่มา โยโอ้ โอ้โห
โอ้ต้นหอม
ดูนะโอ้น้ำไม่มีเลยเหี้ย
หอม ต้นหอมกำลังงามเลยครับ
เออกำลังนั่งเนาะ
โอ้
โอ้ยมาเก็บมากวางเร็วตูน
รถดูน้ำไปอย่า
หาถุงอ่ะสิเลไปรัดมะกอกอ่ะนะมะกอกนี่ไอ้ถุงอ่ะ เจ็บ เจ็บได้ยินยายบอกไหมเนี่ยเอาถุงนี่ไปใส่มะกอกนี่น่ะ บงดูน่ะมันยังจะไปหื่นน้ำน้ำอยู่นั่นน่ะ
ก็อยากมาเล่นน้ำ
บ้า
ปวดเล่นน้ำเลยครับ โอ้ ตัวนี้ยังไม่ได้ฮดเลยบ่
ยังมันหดน่ะละแพงไว้ถ้าหดน่ะน้ำมันถังมันกำลังไปวิดเหลนอยู่น่ะ
หอมบัวกำลังงาม
เออ
หอมแดง
โมเมนหอมแดง
บ่หอมแบ่ง
หอมแบง
อ๋อหอมแบ่งก็ทยอยเก็บกินได้เลย
นี่แหละหอมแบงอ่ะนี่
อืม
หอมแดงนะกินหัวนะหอมแดง
นี่หอมแบ่งเนาะ
หอมแบงในท้อนทั้งต้นเลยนี่
รู้ หอมแบ่งนะครับกำลัง งามเลยครับกำลังงามครับ ลุงเพชรก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับนี่ตั้งแต่ป้าออนปลูก ผักปลูกอะไรนี่ถั่วก็ไม่ใช่ถั่ว
งามกำลังงาม
กำลังงาม
เข้าไปทายเอาร้านหน่อยนะร้านมะกอกคนไปไล่นะ มะกอกต้นหน้าน่ะนะ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ